สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับโครงการของรัฐบาล ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับข่าวโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะนายพรชัย ชีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าจากข้อมูลณวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 25.44 ล้านรายเลย โดยมียอดการใช้จ่ายสะสมรวม 105,000 ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสม 53,000 ล้านบาทค่ะ และรัฐร่วมจ่ายสะสมอีก 51,000 ล้านบาท และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ มีประชาชนผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 83,000 คน จากจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 400,000 รายเลยค่ะ